ดราม่าร้อนข้ามประเทศนะครับระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยของเรากรณีมวยกุนขแมร์มวยไทยนะครับนำมาสู่การเฟ้นหานักมวยที่จะสามารถล้มเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชาวไทยของเราได้ จนกระทั่งเน็ตไอดอลสาวคนดังอย่างคุณญาดานะครับเป็นเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาเนี่ยที่ออกมาโพสต์ประกาศลั่นกลางโซเชียลครับว่าใครก็ตามที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้เนี่ย เธอจะแต่งงานด้วย แต่งด้วยแน่นอนนะครับแล้วจะรักและดูแลตลอดไปด้วยนี่ปรากฏว่าล่าสุดครับนักมวยชาวไทยอีกหนึ่งคนแสนสะท้านนี่ครับตัวแสบนะครับไปคอมเมนต์ใน โซเชียลใน Facebook ส่วนตัวของคุณญาดาที่โพสต์ข้อความนี้ลงไปเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ย นะครับ แสนสะท้านบอกบัวขาวพี่บัวขาว ผมขอสักไฟได้ไหมยอมผมหน่อยเถอะอยากจะได้เมียเพิ่มครับ เนี่ยครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเป็นกระแสดราม่าเรื่องกุนขแมร์กับกัมพูชาแล้วก็ไทยนะครับลุกลามบานปลายไม่หยุดครับตอนนี้ครับโดยเฉพาะภายหลังจากที่ทางญาดาเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาเธอออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เนี่ยครับว่าจะแต่งงานกับคนที่เอาชนะบัวขาวได้ ไม่เอาเงินด้วยนะและจะรักและดูแลไปตลอดชีวิต หลังจากที่คุณญาดาเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลไปนะครับโพสต์ดังกล่าวนะครับดูเหมือนว่าจะหายไปจาก Facebook ของเธอแล้วด้วยลบไปแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลายคนเหลือเกินอยากจะชกกับบัวขาวขึ้นมา การกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากการประกาศของเธอที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่ามี นักมวยชื่อดังนะครับฝั่งไทยเรานี่แหละแสนสะท้าน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งชื่อดังครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของญาดาเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาก่อนที่จะลบโพสต์นี้ไป โดย ทางแสนสะท้านหรือว่าเออแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยบอกนะครับว่า ไอ้บัวเจ้ายอมแพ้ค่อยจักไฟเด้อ ก็คือบอกอยากจะได้เมียเพิ่มให้พี่บัวขาวเนี่ยยอมแพ้สักไฟได้ไหมเออนี่เป็นอย่างนี้ไป ปรากฏว่าไม่รู้ว่ายังไงครับใครที่บอกว่าเตรียมตัวจะชกอยากจะได้คุณญาดาเป็นภรรยาเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไงนะเพราะเธอลบโพสต์ไปแล้วด้วย แต่คนก็รออยู่นะครับหลายคนก็บอกรอดูอยู่เนี่ยว่าจะอะไรยังไงเพราะมีคน อยากจะชกกับพี่บัวขาวขึ้นมาเยอะมากครับ